ทำไมนกตัวนี้มันไม่มีขน
ไม่ได้
อุ้ย มันเกาะหัวแม่ อุ้ยปลา ตัวใหญ่มากเลย
น้องมาใหม่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสุปัฏกันนะคะ มาให้อาหารปลากัน
พี่นกหนูไม่ต้องลงหรอก
เอาให้เอาให้น้องห่อหนึ่งพี่ตัน นกเยอะเลย
แล้วพ่อแกให้ไหม
โอ้อุ้ย นกตัวนี้ ระวังระวังนกนก
อุ้ยปลาตัวใหญ่มาก
ทำไมนกตัวนี้มันไม่มีขน
อุ้ยปลาตัวใหญ่มากเลย
เอาเร็วๆน้องฟาร์มเอาให้นกแล้วให้เขาบินไปเร็วๆ
ปลาตัวใหญ่มากเลยอ่ะโอ้
ไปยื่นให้นกดิ
นี่เอาให้นกเนี่ยเห็นไหม เออแล้วก็ให้เขาไป โอ้ยปลา ตัวใหญ่มากเลย
ให้ดูนะ
หนูหนูโยนไปนู่นปาล์ม ปาล์มโยนไปนู่นเร็ว เนี่ยเต็มเลยนก ไปตรงนู้น ให้เขาให้เขาไปจากเรานะ แม่เหยียบนก คุณพี่ตายไปฝั่งนู้นปะ เราเราพยายามอย่าอยู่ใกล้นกเดินหนีนกแล้วแล้ว
ให้ เอาให้ปลาก้อนใหญ่ๆเลย
ใจตรงไหนเลย
นี่เอาให้ปลา เอาให้ปลาดีกว่า
นี่เอาก้อนเท่านี้ให้ปลาเลยดูนะดูนะ
อุ้ย
ปลาตัวใหญ่มากเลย
แม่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 
อะไรอะไรอะไร นี
ปลามาอีก่แล้ว ตามมา
อุ้ยปลาอะไร
แม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวนี้มันตามมาอีกแล้ว
แม่นกกระกี
หนูเอาอันแบ่งอันน้อยๆให้ให้นกสิ
จิกเช้า
ถือโทรศัพท์อยู่แล้วหนูก็ให้แม่อุ้มอ่ะหนูไม่ให้พ่ออุ้มอ่ะ อ่ะหนูโยนเอาให้ปลา
เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา
ไม่ได้
อุ้ย มันเกาะหัวแม่